ท่อไอเสียน้ำอาจจะขังอยู่ในท่อนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้ถอดท่อไอเสียแล้วก็มาทำการเทน้ำออกถ้ามีน้ำในจำนวนเยอะก็ควรที่จะผึ่งให้แห้งหรือทำการเอาน้ำออกให้ได้นะครับตรวจลูกปืนล้อโซ่จระบีน้ำท่วมทำให้จระบีหายหรืออ่าโซ่อาจจะเป็นสนิมนะครับให้ทำการหล่อลื่นลูกปืนก็ควรทำการเปิดดูฝาครอบของลูกปืนล้อนะครับแล้วก็ทำการใช้ลมเป่าแล้วก็อัดจระบีใส่จระบีเข้าไปใหม่นะครับที่โซ่หรือที่เฟืองในที่ลูกปืนล้อทั้งสองนะครับถ้าเป็นรถโซ่ก็ดูแลบำรุงรักษาหล่อลื่นอาจจะใช้โซแนกไล่ความชื้นหรือ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ก็ได้ครับฉีดนะครับเพื่อเป็นการไล่ความชื้นและไม่ทำให้เกิดสนิมนะครับถ้าน้ำสูงถึงระดับไหนต้องเช็คอะไรเป็นพิเศษระดับน้ำถ้าระดับน้ำสูงต้องเช็คพิเศษนะครับถึงล้อผ้าเบรกลูกปืนล้อเครื่องน้ำมันเครื่องคาบูหรือหัวฉีดระบบไฟทั้งคันกล่อง อี ซี ยู คอยหัวเทียนถ้ามิดทั้งคันเลยเนี่ยยิ่งต้องล้างต้องผึ่งต้องเป่าเปลี่ยนของเหลวทุกจุดที่มีนะครับตรวจเครื่องแบบละเอียดนะครับถ้าพอทำเองได้ก็ทำนะครับถ้าทำเองไม่ได้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือเอาไปให้เพื่อนให้ช่างดูแลให้นะครับคาดว่าน่าจะมีหน่วยราชการหรือนักเรียนนักศึกษาเข้าไปช่วยในจุดนี้ถ้าทำเองไม่ได้ก็ต้องรอมีทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปทำการอาสาในการช่วยดูแลในจุดนี้นะครับส่วนท่านเจ้าของรถท่านใดที่พอทำได้ก็ให้ทำตามที่ผมพูดมานะครับหลังทำความสะอาดทั้งหมดแล้วค่อยลองสตาร์ทนะครับสิ่งที่ต้องเช็คตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับเสียงเครื่องเนี่ยปกติไหมอ่ารอบเดินเบาสะดุดไหมมีควันขาวหรือมีควันอะไรออกที่ท่อไอเสียไหมนะครับต้องไม่มีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับรถสตาร์ทติดแล้วจะต้องไม่เร่งเองแล้วไม่ดับเองนะครับแนะนำเพิ่มเติมเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้ารถจมนานหลายชั่วโมงหรือจมทั้งวันทั้งคืนหรือหลายวันแนะนำว่าควรให้ถ้าไม่ท่านเจ้าของรถที่ไม่มีความรู้ควรให้ช่างที่ท่านไว้ใจนะครับตรวจเช็คให้จะโอเคกว่าแนะนำนะครับว่าควรเป็นช่างที่ท่านไว้ใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่างที่ตรวจเช็คไม่ละเอียดรถท่านอาจจะ มาใช้งานได้ อีกไม่นานครับคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไปให้ถึงพี่น้องที่มีรถ มอเตอร์ไซค์แล้วน้ำท่วมในคราวนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ